'Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมช่องนี้อยู่อยู่ที่กันในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ก็อัปเดตข่าวกันเหมือนเดิมเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อพร้อมกับบรรยากาศน้ำท่วมค่ะต้องบอกว่าตอนนี้น้ำขึ้นสูงมากๆและน้ำก็ไม่สะอาดเหมือนเดิมที่มาครั้งแรกด้วยท่วมครั้งแรกค่ะสิบสี่วันเนี่ยน้ำยังสะอาดแต่ว่าครั้งนี้น้ำไม่สามารถที่จะเล่นได้ด้วยค่ะมันเหมือนมันดำๆแล้วมันคันนะคะก็ส่งความห่วงใยกันทุกพื้นที่ที่น้ำท่วมด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้ขอพระเจ้าอวยพรขอให้น้ำลดโดยเร็วเราอยู่ที่กันในวันนี้ก็อัปเดตข่าวคราวกันมากมายค่ะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่เราไม่สบายใจในบางเรื่องเราเริ่มต้นจากข่าวที่เราไม่สบายใจก่อนละกันนะคะเป็นข่าวข่าวแรกของวันนี้ก่อนที่จะเข้าไปอัปเดตข่าวรายวันของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อค่ะนั่นคือเรื่องราวของรายการ Day Day Up ที่พิธีกรนั้นหายไปวันละคนสองคนอาทิตย์ละคนสองคนจากที่เรารอคอยกันมาก็เข้าสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะยังไม่เห็นหน้าหวังอี้ป๋อและคุณต้าจางเวยตอนนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับวาไรตี้ของช่องหูหนานค่ะอย่างรายการ Happy Camp เนี่ยก็มีการงดออกอากาศมาสองสัปดาห์ติดต่อกันแล้วถัดมาที่รายการ Day Day Up กันบ้างค่ะตอนนี้เหลือพิธีกรหลักนะคนเดียวเดิมทีก็มีสี่คนอย่างที่เราทราบกันและแฟนๆอย่างเราก็กังวลด้วยค่ะว่าอนาคตของวาไรตี้โชว์ประจำช่องนั้นจะเป็นยังไงกันต่อไปคือรายการอื่นนะไม่เท่าไหร่นะรายการที่หวังอี้ป๋อเป็นพิธีกรอยู่ด้วยนี่เราก็ยอมรับว่าเราดูเพราะหวังอี้ป๋อนะคะเราก็ไม่เห็นหวังอี้ป๋อออกมาสัปดาห์นึงแล้วแล้วก็เข้ามาสัปดาห์นี้ค่ะภาพนิ่งและคลิปต่างๆที่โปรโมทรายการก็ยังไม่มีหวังอี้ป๋อรวมไปถึงคุณต้าจางเหวยด้วยก่อนหน้านะคะรายการ Day Day Up ก็มีประเด็นจากที่หนึ่งในทีมพิธีกรนะคะอย่างคุณออสการ์เฉียนค่ะคุณเฉียนเฟิงเฟิงเกอร์ตรงนี้นะคะก็มีประเด็นค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวข่าวการล่วงละเมิดทางเพศและคุณออสการ์เฉียนก็มีถอนตัวออกจากรายการไปทีมพิธีกรเมื่อก่อนเนี่ยมีครบกันสี่คนแบบสนุกสนานค่ะก็เหลือเพียงแค่คุณหวังหานคุณต้าจางเหวยและหวังอี้ปัวของเราคือพอคุณเฉียนเฟิงออกไปก็ควรจะเหลือพิธีกรสามคนค่ะแต่กลับกลายเป็นว่าเหลือเพียงแค่คุณหวังหานเป็นพิธีกรหลักเพียงแค่คนเดียวและสื่อจีนนะคะก็พูดคุยกันนะคะบอกว่าที่เป็นแบบนี้เพราะว่าคุณต้าจางเหวยและหวังอี้ปัวนั้นไม่มีใบผู้ประกาศเหมือนกับคุณหวังหานค่ะคือก่อนหน้านี้ทั้งสองท่านก็มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยพิธีกรที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ใบผู้ประกาศแต่เมื่อมีการจัดระเบียบวงการบันเทิงกฎระเบียบต่างๆก็รัดกุมมากยิ่งขึ้นคุณต้าจางเหวยกับหวังอี้ป๋อค่ะก็เลยเป็นแขกรับเชิญทางรายการเนี่ยให้คำกำกับบทบาทของทั้งสองท่านค่ะว่าหัวหน้ากลุ่มผู้ตั้งใจศึกษาอย่างช่วงวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาค่ะคุณต้าจางเหวยและหวังอี้ป๋อก็ไม่ได้มาร่วมรายการแฟนๆอย่างเราก็ผิดหวังไปตามๆกันและก็มาถึง อี พี ที่กำลังจะ on air ในช่วงของวันที่ยี่สิบสี่นี้ตัวอย่างของรายการและภาพนิ่งที่ออกมาอย่างที่เห็นในวันนี้ค่ะคือไม่มีคุณต้าจางเหวยและหวังอี้ป๋ออยู่ในตัวอย่างของรายการและภาพนิ่งของรายการอีกแล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าเฉินเมิ่งเฉินเหลียงเทียนหลิวเยี่ยและก็จินเมิ่งคือบุคคลเหล่านี้ค่ะเคยเป็นแขกรับเชิญที่ออกรายการแล้วและเคยได้ฉายาว่า Day Day for Little Flowers และแน่นอนค่ะว่าบุคคลเหล่านี้มีใบผู้ประกาศกันหมด และพวกเธอก็เป็นพิธีกรประจำช่องโทรทัศน์หูหนานด้วย เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าหรือว่ารายการ Day Day Up นั้นจะเลิกใช้ระบบพี่ชายน้องชายที่ดำเนินกันมา สิบสาม ปี แล้วก็เริ่มรับผู้หญิงเข้าทีมบ้าง หากเกิดขึ้นจริงก็คงจะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบยกแผงค่ะเราก็รอลุ้นกันต่อในเรื่องนี้ค่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณต้าจางเหวยกับ WangYiBo ของเราแค่ปลีกตัวไปช่วงสั้นๆ หรือเปล่า หรือว่าจะถาวร เพราะว่าทางรายการ หรือว่าตัวของคุณหวังหานเอง หรือว่าหานเกอที่เป็นพิธีกรหลักอยู่ในตอนนี้ก็ไม่ได้อธิบายอะไรค่ะ แฟนๆอย่างเราก็อยากจะให้รายการ Day Day Up นะพูดอะไรบ้างค่ะ แต่ก็ทำได้แค่รอ
Hello，我是肖战。
อัปเดตข่าวรายวันเริ่มต้นที่เซียวจ้านก่อนเลย วันนี้ต้องถือว่าเป็นวันที่ดีมากจริงๆ เพราะว่าเซียวจ้านนั้นเปิดตัวเป็น brand spokesperson โฆษกสุดหล่อของกุชชี่เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้ากันเลยเซียวจ้านมีอัปเดต account เว่ยป๋อคือแชร์โพสต์มาจากทางด้านของกุชชี่ค่ะเป็นโฆษณากุชชี่ที่มีเซียวจ้านอยู่ในนั้นเซียวจ้านหล่อมากจริงหล่อน่ารักเซียวจ้านก็มีพูดด้วยนะคะบอกว่าสวัสดีครับผมเซียวจ้านครับนั่นก็คือในคลิปวิดีโอนะคะและในส่วนโพสต์เนี่ยเซียวจ้านก็บอกว่าขอบคุณกุชชี่มากๆเลยครับรอคอยอนาคตร่วมกันครับในส่วนของภาพนิ่งแต่ละภาพที่ทางด้านกุชชี่อัพขึ้นมานี่ต้องบอกว่าหล่อสุดใจทุกภาพค่ะไม่ต้องเดาก็รู้ว่าสินค้าต้องโซเอาอย่างแน่นอนที่สุดระดับเซียวจ้านแล้วกุชชี่ก็มี welcome เซียวจ้านค่ะบอกว่ากุชชี่ต้อนรับเซียวจ้าน brand spokesperson ได้แสดงผลงานภาพสร้างสรรค์ใหม่ของกุชชี่สืบเนื่องจากสุนทรียภาพเหนือจริงอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ประกาศการเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่คึกคักกันไปหมดเลยนะคะ account ของกุชชี่ค่ะทั้งใน Instagram Twitter ทุกแพลตฟอร์มจริงๆและก็เป็นข่าวกันไปทั่วโลกเลยค่ะสื่อไทยก็อัปเดตข่าวกันทั่วหน้าโดยเฉพาะ account ของนิตยสารแฟชั่นต่างๆเซียวจ้านเองก็ไปเขียนข้อความถึงกุชชี่ด้วยนะคะบอกว่าผมนั้นชื่นชมความมีชีวิตชีวาและดีไซน์ของกุชชี่มากๆรวมถึงภาษาแฟชั่นสุดจะโรแมนติกของมิเชลในอนาคตนั้นผมหวังว่าจะได้ร่วมงานกับแบรนด์ต่อไปครับสำรวจโลกแห่งแรงบันดาลใจที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ของกุชชี่และเริ่มการสนทนาที่หลากหลายเกี่ยวกับสุนทรียศาสตร์เป็นข้อความดีๆจากเซียวจ้านพร้อมลายเซ็นที่สุดเท่ค่ะเราก็จะเห็นว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเซียวจ้านก็สวมใส่เสื้อผ้าแบรนด์กุชชี่มาโดยตลอดแล้วเคยเดินทางไปร่วมงานแฟชั่นวีคที่มิลานประเทศอิตาลีกันด้วยในช่วงปี สองพันสิบเก้า ค่ะหลังจากที่เซียวจ้านนั้นเดินทางกลับจากประเทศไทยตอนนั้นก็มางาน meet อย่างที่เราทราบกันปรมาจารย์ลัทธิมาร fan meeting นะคะที่ประเทศไทยของเราในช่วงของเดือนกันยายนค่ะปี สองพันสิบเก้า ขอแสดงความดีใจครั้งหนึ่งกับเซียวจ้านด้วยนะคะ brand spokesperson สุดหล่อคนล่าสุดของกุชชี่ค่ะ ไปที่ข่าวดีข่าวหนึ่งขอแสดงความดีใจกับตำนานจอมยุทธภูตถังซานด้วยค่ะเซียวจ้านของเรานะคะบทบาทของถังซานนั้นก็เป็นที่หนึ่งของซีรีส์ที่มียอดวิวสูงที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของ Tencent นะคะด้วยยอดวิว ห้าพันสามร้อยยี่สิบ ล้านวิวและปัจจุบันมียอดวิวที่ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านวิวแล้ว เป็นซีรีส์ที่ดูสนุกมากๆแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจค่ะก็เลยมียอดวิวที่สูงแบบนี้ดีใจกับตำนานจอมยุทธภูตถังซานแล้วก็เซียวจ้านด้วยข่าวดีต่อเนื่องกันเลยสำหรับเรื่องราวของชาร์ตเพลง Time Unichart ของ Tencent Music ตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งปี สองพันสิบแปด ถึงสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพลงที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะคะเพลงกวงเตียนของเซียวจ้านนั้นอยู่ในอันดับที่สามหรือว่าในชื่อภาษาอังกฤษ Made to Love ขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านด้วยค่ะแล้วก็ยอดขายล่าสุดนั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองล้านหยวนกว่าๆนะคะสำหรับตอนนี้ และสำหรับเดตตอก็มีรายงานอย่างเป็นทางการนะคะหลังจากที่เปิดตัวเซียวจ้านเป็น brand spokesperson แล้วเนี่ยเดตตอมีมูลค่าการซื้อขายในวันเปิดตัวนั้นเพิ่มขึ้นถึง สี่พันแปดร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันเพิ่มเยอะจริงๆเทียบกับปีที่ผ่านมาหลังจากเปิดตัวเซียวจ้านเป็น brand spokesperson ของเดตความสำเร็จแบบสุดๆก็เกิดขึ้นกับเดตตอเขาบอกว่าหลังเปิดตัวสามวันเนี่ยร้านค้าหลักมียอดขายมากกว่า หกแสน มีผู้เข้าร่วมเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนยอดขายอันดับหนึ่งของสินค้าในกลุ่มเดียวกันแล้วก็ไลฟ์ขายสินค้าก็มีคนเข้าชมมากกว่า เจ็ดแสน คนค่ะ เจ ดี Electric ก็มีตัวอย่างโฆษณาใหม่ของเซียวจ้านออกมาให้เราได้ดูกันด้วยเขาก็บอกว่ารอติดตามชมในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ชีวิตใหม่ที่น่าตื่นเต้นกว่าชุดเครื่องนอนแมนเดลมีเบื้องหลังโฆษณาแมนเดลเวอร์ชั่นเต็มออกมาให้เราได้เห็นกันพอแวมเห็นและอึ้งไปเลยค่ะคนที่อยู่เบื้องหลังของการทำงานเนี่ยเป็นร้อยเลยทีเดียวแมนเดลเขาก็บอกว่าเบื้องหลังโฆษณาแมนเดลเวอร์ชันเต็มเข้าร่วมแมนเดลเพื่อเปิดเผยเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าตื่นเต้นและแมนเดลก็ยังมีอัพภาพหล่อๆของเซียวจ้านกันด้วยนะคะในช่วงของวันที่ ยี่สิบ เขาก็โปรโมทนะคะเทศกาล Double Eleven ค่ะแล้วก็ในส่วนหมาฮันตาซานนี่ก็มี แอล อี ดี ของเซียวจ้านที่ฉงชิ่งด้วยนะคะอย่างที่เราเห็นบ้านเกิดของเซียวจ้านมีมาทั้งภาพในช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงกลางคืนกันด้วยและก็ยังมีภาพนิ่งของเซียวจ้านค่ะหมาฮันตาซันและแบรนด์สวิลลิงก็อัพภาพหล่อสุดใจของเซียวจ้านภาพนี้ด้วยเขาก็บอกว่าลิ้มรสความงามธรรมชาติแบ่งปันช่วงเวลาความอร่อยร่วมกับเซียวจ้าน brand spokesperson สวิลลิงรวบรวมความประทับใจและความสุขให้มากขึ้นร่วมการเดินทางของสวิลลิงแบ่งปันทุกช่วงเวลาที่สวยงามแบรนด์กาแฟทาโซกาเร่ก็มีอัพภาพเซียวจ้านภาพนี้ด้วยพร้อมกับ packaging ใหม่ด้วยค่ะซองสีแดงเขาก็บอกว่าเป็นเทคโนโลยีรักษาความสมดุลสูงสุดในจักรวาลปิดท้ายอัปเดตข่าวรายวันของเซียวจ้านที่ account ของอีตาค่ะ นี่ก็มีภาพเซียวจ้านภาพนี้ค่ะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เราก็รอคอยกันนะคะเป็นภาพที่เซียวจ้านนั่งอยู่ท่ามกลางหิมะนั่นเองส่วนเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเราก็ต้องรอติดตามกันไปแล้วแวมก็จะนำมาอัปเดตให้ทราบอย่างแน่นอนที่สุดค่ะสำหรับอีตา มาที่การอัปเดตของ WangYiBo กันบ้างค่ะ เริ่มต้นจากในช่วงของวันที่ ยี่สิบ ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ WangYiBo ก็มาอัปเดต account อ้วยปอค่ะ พร้อมกับเพลงในเวอร์ชันรีมิกซ์เพลงที่ชื่อว่า Burn It All Down อี้ป๋อบอกว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยครับ ที่ปีนี้ได้มีโอกาสร่วมงานกับ League of Legends Remix เพลงประจำงาน League of Legends World Championship สองพันยี่สิบเอ็ด Burn It All Down Remix Version เล่น League of Legends มาตั้งนานทุกปีก็ได้ดูการแข่งขันระดับ S เหมือนกับทุกคนเลย สู้ๆนะครับทีม แอล พี แอล ผมโชคดีมากเลยที่ปีนี้ได้เข้าร่วมโปรเจกต์ไอคอนของงาน ที่ชื่อว่าความรักที่ร้อนแรงทำให้พวกเราได้มารวมตัวกัน League of Legends เป็นเกมหนึ่งที่นับวันก็ยิ่งเป็นที่รู้จักระดับโลกขึ้นเรื่อยๆ ผมดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาอยู่ตรงนี้กับทุกคน และสุดท้ายนี้พวกเราก็มาตั้งตารอการแข่งขันอันยอดเยี่ยมในรอบ สิบเอ็ด ทีมสุดท้าย และหวังว่าทีม แอล พี แอล จะเดินหน้าลุยเกมต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ขอแสดงความดีใจกับ WangYiBo ด้วยนะคะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับการเป็น brand spokesperson ของ เอส เค จี ทางเครื่องนวด เอส เค จี ก็มีอัพภาพ WangYiBo แบบเซตใหญ่มากๆ เขาก็บอกว่าทุกครั้งที่เราร่วมมือกันก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่ง ยินดีต้อนรับ brand spokesperson เอส เค จี WangYiBo แบรนด์ที่ท้าทายและมีการพัฒนาตลอดเวลา ในส่วนตัว WangYiBo เองช่วงเช้าวันนี้มีอัปเดตเขาไว้ปอด้วยอัพโฆษณาของ เอส เค จี ค่ะ อีปอก็บอกว่าเทคโนโลยีเพื่อผ่อนคลายที่ดีกว่ามันคืออะไร ผมเชื่อว่าทุกปัญหาสุขภาพนั้นสามารถหาคำตอบที่ดีกว่าได้ครับ กล้าที่จะแตกต่างเพียงเพื่อให้ดีขึ้นมาใช้เทคโนโลยีเพื่อดูแลสุขภาพไปกับผม แล้วก็ปลดล็อกวิธีที่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น นี่ก็มีใช้กันได้ทุกส่วนเลยทีเดียวนะคะสำหรับ WangYiBo เครื่องนวด เอส เค จี และในช่วงเก้านาฬิกา WangYiBo ก็อัพโฆษณาใหม่ของ Abby Choice ด้วยค่ะพร้อมกับความที่บอกว่าทุ่มสุดตัวเพื่อความรักและแสงสว่างย่อมมีธรรมชาติ Abby Choice นั้นนำพลังมาสู่ผิวที่สดชื่นให้กับผมในตอนดึก โดยไม่ต้องกลัวแล้วก็จดจ่อความรักทุกครั้งมากับผมเพื่อที่จะจุดประกายช่วงเวลาที่สดใสของคุณกันนะครับ ช่วงเมื่อวานนี้ค่ะ account โอมาในเว่ยปอค่ะ ก็มีคลิปนี้ของ WangYiBo ด้วยอีปอมาพร้อมกับตะเกียบ WangYiBo ก็บอกว่ายังไม่สามารถเปิดกล่องลับได้ครับ แต่ผมอยากให้มาเปิดล่วงหน้านี่ก็เป็นการโปรโมทเทศกาล Double Eleven นะคะ เขาก็บอกว่าเทศกาล Double Eleven นี่ให้ไปที่แอปพลิเคชันของเออร์มาค้นหา Double Eleven รับเซตอุปกรณ์ทานอาหาร อย่างที่เราเห็นก็จะมีตะเกียบนะคะ
着国人对美好生活的向往，也浓缩了与亲朋好友吃饭时的快乐。
เมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นความน่ารักของ WangYiBo ค่ะในฐานะของกัปตันนะคะ ที่อบอุ่นมีน้ำใจใส่ใจต่อทีมค่ะ ลูกทีมของตัวเอง Official ก็อัพคลิปความยาว สอง นาทีกว่านะคะ บอกว่าเขาเป็นนักเต้นมืออาชีพที่ศึกษารายละเอียดบนเวทีอย่างลึกซึ้ง และนำเสนอคำแนะนำที่สร้างสรรค์ให้กับสมาชิกในทีม ขณะเดียวกันก็ยังเป็นกัปตันที่อบอุ่นมีน้ำใจ และก็ส่งต่อพลังงานบวกด้วย บันทึกงานประจำวันของทีมหวัง นาฬิกา G-Shock ก็มาพร้อมโฆษณาเท่ๆของหวังอี้ป๋อค่ะ เขาก็บอกว่าในโลกไซเบอร์จู่โจมอย่างไม่เกรงกลัว สองพันยี่สิบเอ็ด G-Shock City Battle สร้างร่างแห่งอนาคตที่เหนือจริงโดย G-Shock Brand Spokesperson หวังอี้ป๋อมาแสดงการปลุกเมืองไซเบอร์ด้วยทัศนคติที่แน่วแน่และแข็งแกร่งกันเถอะต้องบอกว่าเป็นโฆษณาที่เท่อีกแล้วค่ะสำหรับ G-Shock และหวังอี้ป๋อและสำหรับ Shock Day ค่ะก็มีอัพโฆษณาน่ารักของหวังอี้ป๋อกันด้วยในช่วงวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาบอกว่าเคล็ดลับเติมพลังประจำวันของ Shock Day Global Brand Spokesperson หวังอี้ป๋อนั้นต้องให้ทั้งความอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพ รีบมาเติมพลังกับหวังอี้ป๋อด้วยกันเถอะคอเกก็มีอัปเดตด้วยนะคะ ถี่กันเลยทีเดียวเขาก็บอกว่าอะไรที่ทำให้หวังอี้ป๋อนั้นสดชื่นได้ตลอดเวลากันนะ
嗯，这什么呀？
คลิกที่วิดีโอด้านล่างเพื่อเรียนรู้เคล็ดลับการมีรอยยิ้มที่สดใสของหวังอี้ป๋อไปด้วยกันเราปิดท้ายการอัปเดตข่าวของหวังอี้ป๋อที่บริเซลกันค่ะ
运气爆棚，水到渠成，什么意思？
ตอนนี้ account ของบริเซลใน Facebook เนี่ยก็มีอัพคลิปของหวังอี้ป๋อด้วย
Hello，大家好，我是王一博，很高兴能够成为Bissell 必胜品牌全球代言人。
Welcome หวังอี้ป๋อ อี้ป๋อก็มีมาทักทายแฟนๆด้วยนะคะอี้ป๋อก็บอกว่าสวัสดีครับทุกคนผมหวังอี้ป๋อนะครับ
家的干净，我的使命。一百四十五年的北美家具清洁专家Bissell 必胜，
ผมตื่นเต้นมากๆเลยครับที่ได้เป็นตัวแทนของแบรนด์ระดับโลกอย่างบริเซล
让清洁省时省力更深度。你想要的干净整洁，就跟着我们必胜一起实力走。
ภารกิจของผมก็คือการทำบ้านให้สะอาดอย่างแท้จริงบริเซลนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำความสะอาดบ้านถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีทำให้การทำความสะอาดบ้านของคุณให้เสร็จอย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายปล่อยให้บริเซลและผมนั้นส่งมอบความสะอาดอย่างที่คุณปรารถนาเถอะครับ โฆษณาและก็สินค้าของหวังอี้ป๋อนั้นยังไม่หมดค่ะ ยังจะรอเปิดตัวกันอีกเพียบเลยทีเดียวในวันพรุ่งนี้ด้วย วันที่ ยี่สิบห้า ก็มี แล้วมีอัปเดตยังไงแบมก็จะนำมารายงานอย่างแน่นอนที่สุดสำหรับหวังอี้ป๋อ